สวัสดีค่ะ ชื่อฝ้ายนะคะปทิตาสิงหามาศค่ะ ฝ้ายปัจจุบันนะคะทำงานเกี่ยวกับ ร้านอาหารนะคะ แล้วก็อยู่ในวงการ Restaurant Industry ประมาณ 15 ปีแล้วค่ะ ปัจจุบันฝ้ายทำเกี่ยวกับรับจองนะคะ แล้วก็ ดูแลเรื่อง PR Influencer แล้วก็ดูแล Marketing นะคะฝ้ายเรียนจบ Kitchen and Restaurant Management นะคะ เป็นปริญญาตรีนะคะ ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง มี passion มากๆค่ะที่ในการทำอาหารคืออยากเป็นเชฟมากๆเลยนะคะฝ้ายก็มีโอกาสนะคะได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ ต้องขออนุญาตเล่าถึงประวัติตั้งแต่เด็กๆก่อนนะคะ ตอนเด็กๆฝ้ายก็ได้เรียนที่มหาลัยเนาะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ support ตลอด support ทุกอย่างเลยค่ะ ได้เรียนที่ดีๆ มีรถขับตั้งแต่ปีหนึ่ง มีเพจใช้รุ่นใหม่สุดตั้งแต่ม.4 ม.5 คือ เรารู้สึกว่าตอนนั้นชีวิตเรา complete มากๆค่ะฝ้ายจะอยู่ที่คอนโดเป็นหลักนะคะ เพราะว่าคุณแม่จะไปไปมาๆต่างประเทศทำงาน แล้วก็คุณแม่จะส่งค่าเรียนตรงไปที่อธิการมหาวิทยาลัยค่ะ เพราะว่าส่งมาที่ฝ้ายจะไม่ค่อยถึงนะคะ ตอนนั้นนะคะเรารู้สึกว่าเราเอาแต่ตัวเอง เราเลือกสิ่งที่ดีที่สุด อะไรที่ไม่ดีที่สุดเราไม่เอา เช่น ของใช้เราก็ต้องใช้ดีที่สุด นาฬิกาดีที่สุด รถดีที่สุด กระเป๋าดีที่สุด แม้กระทั่งเราคบคนนะคะ คนก็ต้องดีที่สุด ดูโปรไฟล์เขา ดูรถที่เขาขับ ดูกระเป๋าที่เขาใช้ แล้วเราก็ไม่เคยให้ใครเลยค่ะ แม้กระทั่งตอนนั้นเนี่ยเราเป็นคริสเตียนแล้วนะคะทุกคน เราก็ไม่รู้ว่าพระเยซูคือจะช่วยเราได้ยังไง ความร้อนรุ่มข้างในที่มันแบบมันไม่มีความสุข แม้กระทั่งเราคิดว่าเรามีทุกอย่างที่ดีที่สุดแล้ว ความแห้งข้างใน มันแห้งมากๆจนเราหาคำตอบไม่ได้อะค่ะ จนวันหนึ่งเราตัดสินใจนะคะ ที่เราจะออกมาใช้ชีวิตเอง เราเริ่มอธิษฐานขอพระเจ้า อธิษฐานว่า เราอยากรู้สึกอิ่มในใจ อยากรู้สึกเราไม่ทรมานข้างใน อยากรู้สึกว่าความสุขที่แท้จริงเป็นยังไง เราอธิษฐานหนักมากค่ะ เราเริ่มตั้งหลักอธิษฐานขอพระเจ้าค่ะ อธิษฐานขอเหมือนเด็กๆเลยค่ะ อธิษฐานเหมือนลูกขอพ่อแบบนี้ค่ะ เราอธิษฐานให้ ขอให้เราได้งานทำงานที่เรารักและเรามีความสุข เราไม่อยากจะเชื่อว่าในช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยพระเยซูเข้ามาในจิตใจเราทีละนิดทีละนิดทีละนิดค่ะ พระเจ้าให้งานที่เราทำแล้วเรารักมากๆค่ะทุกคน ให้ฝ้ายรู้สึกว่า ความสุขมันอยู่ข้างในมันค่อยๆเติมเต็ม ซึ่งช่วงเวลานั้นที่เราออกมาใช้ชีวิตเองอะค่ะ ในขณะที่ทรัพย์สินข้างนอกเราอะค่ะค่อยๆหายไปทีละอย่าง2อย่าง3อย่าง4อย่าง แต่ข้างในมันเต็มล้นมากๆค่ะพระเจ้าให้เราทำงานที่เรารักมากๆดูแลคนที่ไม่น่ารักให้เราดูแลลูกค้าได้ทุกรูปแบบ ในขณะนั้นที่เรามีสันติสุขขึ้นมาในใจเราเริ่มรู้สึกว่าเราอยากให้คนอื่นค่ะเราให้โดยที่เราไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรเลยค่ะทุกคนทุกคนเชื่อไหมคะแม้กระทั่งคอนโดนี้นะคะฝ้ายหลับตาก็ขอพระเยซูเหมือนเด็กๆเลยค่ะขอว่าขอให้เรามีที่ที่เราจะมี ที่ที่ให้พี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพนะคะมาใช้ชีวิตด้วยกันวันอาทิตย์มีการนมัสการเป็นที่ที่อยู่ใจกลางเมืองสุขุมวิทซึ่งพระเจ้าตอบคำอธิษฐานทุกอย่างเลยค่ะให้ทุกคนลองเปิดใจอธิษฐานเหมือนกับฝ้ายนะคะเปิดใจอธิษฐานแล้วเราจะรู้เลยค่ะว่าความสุขที่แท้จริงเต็มล้นมาจากข้างในมันคืออะไร พระเยซูให้เราโดยไม่หวังผลตอบแทนทำให้เรานั้นให้คนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนเช่นกันอย่าเสียเวลาเหมือนฝ้ายเลยนะคะฝ้ายใช้เวลาวนมาเกือบทั้งชีวิตเลยค่ะเพื่อหาความสุขที่แท้จริงนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีปีใหม่นะคะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนเลยค่ะ
Preview.